Okay, okay, okay. We love you. Can you hear my voice?
Congrats
ฮะ ฮะ
พี่แป้ง
แป้งท้องเหรอ
นี่กูท้องจริงปะวะพุงกูหายไปไหนเนี่ย ลูกกูยังอยู่ไหม พี่เป็นคนที่ไม่เคยคิดอยากจะมีลูก อันนี้พูดตามตรง ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีวันนี้เหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นแม่ยังไง ถ้าแป้งมีลูกก็อยากเลี้ยงลูกยังไงเหรอ เอาจริงๆป้งไม่อยากเครียดไม่อยากจะปล่อยทำอะไรที่เขาอยากจะทำถ้าลูกคลอดออกมาขอให้คุณพ่อเอาไปเลี้ยงเยอะๆ เผื่อว่าจะได้ความใจเย็นมาจากคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
I think it's good for her to go and explore, but we need to equip her with how to deal with a guy.
อืม ตลกดี นี่ฉันมีตัวนี้อยู่ในนี้จริงๆเลย
ตื่นเต้นไหม
Excited ไหม
เต้นมาก
<laughs> You want girl or boy?
As long as healthy baby.
สามสิบห้า สามสิบห้าแล้วนะคะ สามสิบสองตอนนี้ขึ้นมาสามสิบห้าเป็นอะไรที่แบบดีมาก นี่คือหัวกว้างสี่เซน ใช่ หัวกว้างสี่เซน How come so quiet? Baby, baby, cannot hear.
เครื่องเสียแล้ว
Iron dry sterilize and dryer เฮ้ยมันมีจริงๆเรามาอย่างนี้เราต้องมากับแม่ป่ะ งงอ่ะ งงอ่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> มึนจริงๆนะเนี่ย อี พี สุดท้ายที่มันจะอยู่ประเทศไทย เนี่ยแหละ <laughs> ไม่กูไม่คลอดเองกูไม่คลอด
กูไม่คลอดเอง
คือมันก็น่ากลัวทั้งสองอันน่ะทั้งแบบทั้งผ่าเองแล้วก็ทั้งแบบคลอดเอง ตอนนอนอยากจะบอกว่าฉี่บ่อยมากฉี่บ่อยมากฉี่ประมาณแบบห้าหกรอบตื่นทั้งคืน เวลานอนก็คือจะอึดอัดต้องนอนทะแยงต้องนอนหันข้างอะไรอย่างเงี้ยต้องกอดหมอนข้าง แล้วก็แบบเวลาจะพลิกตัวก็จะลำบากนิดนึงก็เริ่มรู้สึกอุ้ยอ้ายแล้ว เราจะต้องคลอดอาทิตย์หน้า เนื่องจากว่าเบบีตัวก็ยังไม่ได้โตขึ้น คุณหมอเขาก็เลยคิดว่าเออรกอาจจะแบบไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเออถ้าเกิดว่าได้คลอดเร็วขึ้นก็จะดี เพราะฉะนั้นอยู่ดีๆจากที่เรา plan ไว้ว่าเราจะคลอดกลางเดือนใช่ไหมก็ต้องขยับขึ้นมาอีก
Why are you so paranoid? Baby is fine.
ก็เลยหน่อย
Huh? <laughs>
ก็กลัวลูกไม่ดิ้นนะหมอบอกว่าถ้าลูกไม่ดิ้นให้รีบให้ contact emergency มันแบบสามารถแบบเป็นอันตรายได้ ก็เลยแบบเป็นห่วง
Okay, okay, okay. We love you. Mm, we love you, we love you.
Congratulations on your baby.
Thank you.
Good, nice.
She's looking. Mm.
Who is she looking?
Mm.
หนูนอนสบายมากเลยใช่ไหมลูก ฮะ สวัสดีค่ะ
And this one, you should post this.
ฮัลโหลทำหน้าอย่างนี้คืออะไรลูกอืมโอ้ Are you hungry, Leah? Yeah, wait. No, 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 don't eat your hand.
Best thing that I'll ever know. Mm.